Ladies and gentlemen, this is your captain. We're going through a turbulence. เนี่ย
โอ้โหแรงมาก
นะ
อันนี้เราต้องทำยังไงครับตอนนี้
นี่แหละครับ แอร์ผู้หญิง
เออ
อ่ะเรียน
สวย
อยู่ตรงข้ามมันเราห้องนักบินฝั่งนี้เขามองเราตลอด
แล้วแอร์ก็สวยๆเลยใช่ไหมครับ อืม
เขาเรียกนักบินใหม่ อยู่ไปแทนกัปตันเออร์นี่ก่อนหักเงินเดือนแน่แน่หัวหน้านักบินต้องเรียกเราไปด่าตักเตือน
วันนี้นะครับรายการ MADCEO พาทุกท่านมาชมวิธีการบิน โดยเราจะใช้ตัว Flight Simulator หรือว่าเป็นเครื่องบินจำลองให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นว่าการบินไม่ว่าจะเป็น Take off หรือ Landing เนี่ยต้องทำยังไงบ้างมาชมได้เลยครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังจะพาไปหากัปตันของเรา ผมเชื่อว่าเขากำลัง set simulation ให้เราอยู่นะครับว่าเราจะบินไปลงที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องมีการเซตระบบไว้กันล่วงหน้า เดี๋ยวไปชมเลยครับ กัปตันครับ สวัสดีครับ
ไอ้แซมสวัสดี
สวัสดีครับผมและตอนนี้นะครับเราอยู่กับกัปตันเออร์นี่ครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับผม
Yes sir. ผมกัปตันทิพลโดโลฟิโนนะครับ เป็นครูสอนอยู่ simulator ที่นี่นะครับ ให้กับหลายสายการบิน
โอเคสภาพอากาศวันนี้
นะครับ
flight เป็นยังไงบ้างครับผม
โอ้สำหรับแซมดีตลอดครับ
อ๋อดีตลอดนะฮะนี่ครับเราเซตให้ดีตลอดได้แล้วเราเซตให้มีปัญหาก็ได้ใช่ไหมครับ
ดีตลอดครับ ใช่ ได้ครับ ถ้าจะมีปัญหาก็อาจจะกลัวตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับ
อ่า
มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ เหงื่อแตกตั้งแต่ต้นก็ไม่ดีนะครับ เอาเป็นว่าเรา take off smoothly ดีกว่า
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับพี่เออร์นี่
ตอนนี้เราอยู่บนทางวิ่งของสนามบินนาริตะทางวิ่งหมายเลข 34 ซ้าย
ครับ
นะครับ เราจะ take off จากตรงนี้ไป
เราจะบินจากนาริตะแล้วลงนาริตะถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเค
เราจะ take off ขึ้นไป
Passenger boarded เรียบร้อย
All passenger is boarded.
All passengers boarded.
โอเค ตอนนี้ปกติแล้ว take off ready to go take off configuration normal วันนี้เราจะ take off ด้วย full power นะ
โอเค
ตอนนี้คือ thrust lever เครื่องยนต์ 2 เครื่องยนต์ 1 เราจะดันไปให้สุด
โอเคครับ
โอเคนะ parking brake release clear for take off. Sam set toga power please all the way to the mechanical stop. V1 rotate gear up ดึงขึ้นมา ปุ๊บ ดึงออกมา แล้วก็ขึ้นกลับขึ้น โอเค เกียร์ขึ้น auto pilot 1 on.
ตอนนี้ 4,300กำลังจะขึ้นไป
โอเค
5,000
โอเค
โอเค ตอนนี้ heading ก็คือเราบินตรงหน้าจากรันเวย์ขึ้นมา heading เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย ตอนนี้ heading 338 แซมเลี้ยวซ้ายไป heading 240 อยู่ก็บิดไปให้เลขมันกลายเป็น 240 ได้ไปทางซ้าย
เป็นอันนี้ก่อนใช่ไหมครับ 240
ใช่นี่ไปทางซ้าย240 นะ อยู่ก็ดูตัวเลขเนี่ยเห็นนะไอ้สามเหลี่ยมสีฟ้าเนี่ยมันก็จะพามาตัวเลข 240
นี่หมุนให้240
240 อย่างเดียวเห็นนะ เครื่องเลี้ยวละ Ladies and gentlemen, this is your captain. We're going through a turbulence. Kindly remain seated for about 10 minutes until the seatbelt has been turned on. Thank you for your kind attention.
นี่นี่เราฟังแบบนี้เนี่ยเราฟังรู้เรื่องนะ
เห็นนะ
แต่เวลาผมนั่งในฐานะเป็น passenger เนี่ยและผู้โดยสารเนี่ย ผมมีคำถามตลอดเลยว่าทำไมนักบินชอบพูดให้ไม่รู้เรื่องเหมือนเขากินไมโครโฟนเข้าไปอ่ะที่นักบินต้องทำเสียงแบบนั้นเนี่ยคือด้วยความหล่อด้วยไหมครับต้องพูดให้เสียงหล่อด้วยไหม
ใช่
ใช่ไหมครับ Ladies and gentlemen
ใช่ ใช่ ฟังหนักแน่นมั่นใจ
หนักแน่น
อ้าวแซมคิดดูนะ ถ้าสมมุติแซมฟังนักบินน่ะสวัสดีครับท่านผู้โดยสาร ผมกัปตันค่ะ
มันก็ไม่ทำให้เรากลัวแล้วนะ
เอาละสิ เอาละสิ
นี่คือคนที่จะพาเราไปถึงจุดปลายทางใช่จริงหรือเปล่า
เอาละสิ ได้ไหมอ่ะ
อืม
อะไรเงี้ย มันมีความเขาเรียก
จริง
command ของเสียงเรามีความหมายมาก
ๆโอเค
การพูดจาเนี่ย
มีเหตุผลถามในฐานะเป็น passenger แล้วกัน เวลาเรานั่งเครื่องบินเนี่ย แล้วเราผ่านเขาเรียกว่า turbulence ใช่ไหมครับที่ว่าเป็นหลุมอากาศทำไมเป็นนักบินเราไม่สามารถบินหลบหลุมอากาศได้ หรือว่าเราจำเป็นต้องผ่านมันไป
อ้าว เอาง่ายๆนะ ถามว่าตอนเนี้ยรู้ไหม ว่าหลุมอากาศอยู่ตรงไหน
อ๋อ มันไม่มีขึ้นแจ้งในระบบใช่ไหมฮะ
เรดาร์เนี่ยจะจับเป็นเม็ดฝนความชื้นถูกไหมครับ
โอเคครับ
แต่สายๆเงี้ยเขาไม่จับอ่ะจะเป็นอะไรที่เรามองไม่เห็น
โอเค
มันจะมาจากกระแสลมที่เราได้ข้อมูลมาจากกรมอุตุของเราเนี่ยนะ แต่เราก็จะเขาเรียกการพยากรณ์โอ้ยวันนี้ฝนตกไหมโอ้ไปวิ่งหนีกันหมด
ครับ
แต่ปรากฏไม่ตกมันเลื่อนไปที่
โอเค เข้าใจ
เนี่ยอันนี้มี turbulence ละ
มี turbulence สั่นนะฮะสั่นสั่น
เนี่ย อันนี้เห็นนะถามว่าเห็นไหม
เออ ไม่เห็น
ไม่เห็นทำได้อย่างเดียวคือลดความเร็ว
หรือว่า เออ อ๋อต้องลดความเร็วใช่ไหม
ลดความเร็วใช่ไหมเราทำได้อย่างเดียวคือหนีมันโดยการลดระดับลงมา
โอเค
1,000 ฟุต
อ่าฮะ
1,000
โอ้แรงมาก
เนี่
โอ้แรงมาก
ยนะ
อันนี้เราต้องทำยังไงครับตอนนี้
อันนี้แหละครับก็
หมุน
เราจะลดความสูงลงไป
โอเคครับ
นะครับอันนี้ turbulence อันนี้จะเรียกว่ามีชื่อนะ
ครับ
ชื่อไอ้นนท์
ผมว่าแล้วครับ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมสังเกตได้แล้วว่า คนข้างหลังผมนะฮะพี่นนท์นั่นเองนะฮะ พี่นนท์นะครับมีการสร้าง
นะครับเขาเรียกอะไรเป็นการสร้างให้นักบินปวดหัวอย่างตรงนี้นะครับ
สถานการณ์ขึ้นมา ใช่ครับแต่ ก็ตื่นเต้นดีนะฮะระหว่างเรากำลังสนทนากัน เป็นอีกหนึ่งคำถามผมที่สงสัยเนี่ยคือเวลาเปิด autopilot เนี่ยผมถามจริงเรียกแอร์มาเสิร์ฟกาแฟอะไรอย่างงี้บ่อยไหมฮะ
สมมุติว่าเที่ยงเป๊ะเนี่ย สมมุติว่าเนี่ยบ่าย 2กัปตันกำลังเสิร์ฟ dessert อยู่ สนใจไหมครับ มีทีรามิสุ
โอ้โห
กับเอสเปรสโซ่กัปตันอยากได้อะไรครับโอ้ยให้น้องแซมก่อน
โอ้
กัปตันต้องก่อนครับเขาจะมาอย่างใช่ไหม
พี่อันนี่ลองแชร์ให้หน่อยได้ไหมครับอะไรที่ challenge สำหรับพี่อันนี่ในประสบการณ์การบินมาที่ผ่านมา
ทุก flight challenge หมดจะเอาเครื่องราคาร้อยร้อยล้านเนี่ยขึ้นไปเนี่ยแล้วนักบินสองคนน่ะอ่ะเปิดประตูไป โอ้โห นั่งอยู่ 250 280 คนมองหน้าเราเหมือนกับแบบ I'm in your hand อะ
อ่า
ถูกไหม
ด้วยความหวัง
โอ้โหมันใช่ใช่
ด้วยความหวัง พี่บินมากี่ปีแล้วนะฮะ
35 ปี
35ต้องมีสักครั้งแหละที่ผมคิดว่าพี่ตอนเช้าเนี่ย มาบินไม่ทันแล้วมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นมาเคยมีไหมครับพี่
โอ้โห มีหลายครั้ง
แล้วทำยังไงครับถ้าเป็นเวรเราวันนั้นเนี่ยตี 5เราจะต้องบินไปสมมุตินะบินไปแฟรงก์เฟิร์ตทำยังไงครับพี่
คือฝ่ายจัดตารางการบินเนี่ยเขาจะพยายามโทรหาเราตลอด
อืม
นะครับ ด้วยอะไรก็ตามเราอาจจะ alarm clock เราไม่ติดนาฬิกาไม่ปลุก มันจะมีวันนั้นอะที่เขาเรียกว่าเป็น chain reaction อะ
อ่า
เขาเรียก domino effect หรือภาษา
โอเคพังหมด
เละตั้งแต่วันนั้น airline เขาจะไม่รอเขาเรียกนักบินใหม่เลย
อืม ที่ standby รอแล้ว
standby เรียกมาเลย บอกอยู่ไปแทนกัปตันเออร์นี่ก่อน
อ๋อ แต่เราถูก warning อะไรป่ะ
โอ้โห แน่นอนครับ
แน่นอน
โดนหักเงินเดือนแน่แน่หัวหน้านักบินต้องเรียกเราไปด่าตักเตือนทำไมเป็นคนแบบนี้ไปเรื่อยอันเนี้ยลำเนี้ย Airbus ทุกลำเราเรียกว่าเป็น lady
อืม
she's a lady
She's a lady โอเค
You ต้อง treat her ดีๆ สบายๆคือแบบนิ่มนวลให้ cosmetic she ดีๆค่อยๆค่อยๆแตะมือ
โอเค
she อะพวกนี้เป็นเรื่องที่แบบ
โอ้โห
sensitive มาก จะไปกระแทกกระทั้นกับ she นี่ she เอาเรื่องนะ
โกรธนะฮะมีโกรธ
she ตบหน้าทีนี่ โอ้โห
โอเค
เราจะรู้สึกละอายตัวเองเลยนะครับ วันนี้เราก็จะพาลงที่สนามบินนาริตะ
โอเค
นะครับ โอเค ตอนนี้ข้อมูลทุกอย่างเราพร้อมน้ำมันเรามีเหลือเยอะ 9,500 นะครับ Cabin crew prepare for landing.
นี่ กัปตันสั่งแล้วนะครับเตรียม landing
ทุกอย่าง lock on
300. 100 above.
Check. ไปไง
ก็ ผมต้องให้พี่เออร์นี่เป็นคนให้คะแนนผมดีกว่าเมื่อกี้ว่าทั้ง Take off และ Landing เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สำหรับวันแรกนะ ครั้งแรกก็ต้องบอกว่าฟังคำสั่งได้ดี
โอเคก็เป็นผู้ตามที่ดีแล้วกันนะ
ต้องพูดอย่างนี้ว่า เป็นผู้ตามที่ดี
<laughs> เป็นผู้ตามที่ดี
คือคนที่ไม่รู้จักเครื่องนี้บางทีมันต้องเราต้องบอกว่าน้ำไม่ควรจะเต็มแก้ว
สิ่งที่ผมรู้สึกได้วันนี้ในฐานะที่ว่าผมไม่เคยบินมาก่อนเลยนะครับแล้วก็มาลองวันนี้วันแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความวุ่นวายเยอะ
ใช่
เพราะว่าปุ่ม กฎเนี่ยมันเยอะไปหมด
มันเยอะ เยอะ
เหมือนที่พี่อันนี้บอกว่ามันต้องเป็นเหมือนปลาหมึกอะ
ใช่
คือแขนเรานี่ต้องไปหมด
ปลาหมึกแล้วต้องเป๊ะด้วยนะ
แล้วต้องเป๊ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นคือที่สำคัญมากผมว่ามันต้องมีสตินะพี่อันนี่มีอะไรฝากหรือว่าแนะนำกับน้องๆที่
ใช่
อยากจะเข้ามาใช้บริการที่นี่
ตั้งแต่บินมานะต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่สนุกมากนะครับดังนั้นมันจะมาเรื่องสำหรับคนที่เป็นนักบินเนี่ยมันจะมีอะไรที่แบบอย่างมีความท้าทายใช่ไหม
อืม ครับ
แซมบอกอยากไปนาริตะพี่ก็พาไปนาริตะนะ
อ่า
อ่ะวันนี้อยู่อยากจะไปแอฟริกาเคนยาเราก็พาไปได้หมดนะครับแต่เห็น
ได้หมด
visual ทุกอย่างที่ให้มานี่มันค่อนข้างจะเหมือนจริง
อืม
ใช่ไหมครับเราจะไปลงสนามไหนเมื่อกี้ทำหิมะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่
หิมะตก ฟ้าพงฟ้าป่าเราทำได้หมดดังนั้นการที่จะให้คนที่มันมี passion อยู่แล้วเนี่ยมาเจอสภาพการอย่างเงี้ย
อืม
มันพี่ว่ามันหาได้ยากนะคือมันเป็นอาชีพที่แท้จริงที่นักบินมาทำอย่างนี้แทบจะเรียกว่าตลอดชีวิตของการ
นั่นแปลว่าวันนี้ถ้าเกิดผมบอกว่าผมไม่ได้เป็นนักบินแต่ผมอยากจะมาฝึกวิธีการบินโดยใช้เครื่องตัวนี้
ได้เลยครับ
ผมสามารถมาได้เลย
มาได้เลยครับมาได้เลยครับ
โดยที่เรทตอนนี้ราคาก็พิเศษด้วย
ราคาพิเศษ
นะครับใครที่ดูรายการเรานะครับ MADCEO มาถึงที่นี่แค่พูดคำว่า PV นะฮะ P Poland V Van นะครับเราจะได้ส่วนลดพิเศษด้วย
ถูกต้อง
นะครับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง contact ไว้นะฮะใต้ล่างไม่ว่าจะเป็นชื่อคนที่ติดต่อนะครับเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอีเมล address นั่นเองนะครับพร้อมทั้ง location ด้วยสามารถมาใช้บริการที่นี่ได้เลยนะครับแล้วก็เช็คตารางได้อย่างสบายเลยนะครับแน่นอนเราไม่สามารถบินเดี่ยวได้นะครับเราจะมีกัปตันที่หล่อๆเหมือนพี่เออร์นี่นะครับคอยช่วยหรือว่าพี่ๆท่านอื่นที่คอยช่วยเราด้วยว่าโอเค
ครับ
การจะบินที่ถูกต้องเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ต้องทางไหนบ้าง
นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอบคุณพี่เออร์นี่มากๆครับ แล้วก็ เราคงได้มีโอกาสมาร่วม ทำวิดีโอกันอีก <laughs> นะครับผม
มาเวียนหัวกันอีกรอบหนึ่งสนุกสนุกกันนะครับสนุก
มาเวียนหัวนะสนุกสนุกครับก็ใครที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับอย่าลืมนะครับ บินให้ปลอดภัยบินให้สนุกครับผม See you ครับสวัสดีครับ